สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอนุโมทนาบุญหลวงพ่อดวงเฮงถูกลอตเตอรี่หกล้านหลังช่วยโยมซื้อเก็บไว้ตัดสินใจยกเงินสร้างศาลาวัดล่าสุดเป็นอีกหนึ่งผู้โชคดีรับเงินล้านคือพระพรชัยวิชาศิลป์อายุหกสิบหกปีจำวัดที่วัดศรีอุดมบ้านกุดละลมหมู่ที่สามตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิอายุหกสิบหกปีถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสี่จำนวนหนึ่งใบหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันนี้ออกหมายเลขเจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมามีโยมที่รู้จักกันได้นำลอตเตอรี่มาให้ตนช่วยซื้อจำนวนสามใบแต่ตนได้ช่วยซื้อเพียงหนึ่งใบหลังจากนั้นไม่ได้คิดอะไรมาทราบอีกครั้งหลังจากที่ผลสลากออกแล้วส่วนเงินที่ได้มาตนจะนำมาบริจาคให้วัดเพื่อสร้างศาลาหลังจากที่ศาลาดังกล่าวสร้างมานานแล้วหลายปีเกิดการชำรุดและจะช่วยส่งเสริมเพื่อทำนุบำรุงวัดพร้อมเชิญชวนพี่น้องที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนเพื่อสร้างศาลาวัดหลังใหม่ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ